หนูอยู่ไหนคะลูกอะ อะ มาแล้ว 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 อ่าฮะ ไอ อาหมูสับ ไหนจับมือหน่อย จับมือหน่อยครับ โอ้ย หนูอยู่ไหนครับ หนูอยู่หลวงปู่ทวดเขาใหญ่ค่ะ อันนี้แล้วลูกมา กาก้า ก้าอยู่ไหนเอ่ย ก้าอยู่นี่ <laughs> อ่ะเจ็ดเจ็ดเจ็ดมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่ะคนสวย คนสวยครับ ขึ้นมาแล้วลูกมา อ่ะคนสวยครับ แล้วแล้วแล้ว มาแล้วแล้ว แล้วคนสวยแล้ว ไอ อ่ะคนสวยครับ คนสวยไปไหนลูกอะ คนสวยครับ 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 สวยจริงๆเปล่า คนสวยจริงๆนะครับ เนี่ยหนูก็สวยจริงๆ อ่ะกาก้าอยู่ไหนครับ กาก้าอยู่ไหนครับ กาก้าอยู่นี่ค่ะ เนี่ยกาก้านอนอยู่ข้างหลังนี่ค่ะ กาทำอะไรลูกอะ ก้าทำอะไรคะ อ้าว ไหนดูสิดูหน้าคนสวยหน่อย อู้ยสวยจริงๆเลยลูก